ถ้ามีป่ามีดงจะตกมากกว่านี้ จะตก มืดอยู่ เดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยเจ็ดวันแปดวันเป็นสุปดาเลย นี่แบบโบราณ สมัยยังไม่มีกรมอุตุนิยมวิทยา คนโบราณจะนับคืน ถ้าเดือนแปด ก็ตกเล่นตกหัวอยู่ติดต่อกันอย่างน้อยแปดพัน ถ้าเดือนเก้าก็เป็นเก้า ไม่มากไม่น้อยไม่ค่อยไม่แรงก็โตอย่างนั้นแหละ ถึงฤดูเดือนเก้า เป็นกลางแห่งวสาการ นะ ข้อโบราณพูดเพราะนะ วัสสะเป็นภาษาบาลีแปลว่าฝน กลางก็แปลว่าฤดูฝน กลางแห่งวสาการ คือฤดูกลางฝน จะเป็นอย่างนี้ สิ่งที่จะ สิ่งที่จะมากับฝน คือไข้ ฟังให้ดีนะ ถ้าเราไม่บริหารร่างกายเพียงพอ จะนอนอุตุนิยมช่วยกรมอุตุนิยม มากๆเขาก็ไข้ ไข้ผู้หญิงเป็นธรรมดานะ ถ้าไข้ผู้ผู้ชาย โดยเฉพาะไข้พระไข้เณรเนี่ยลำบาก ไข้มากับฤดูฝน พระเณรจะเป็นประจำเดือน ถ้าใครนอนกลางวันมากๆพระจะเปิดยังไงผมจะไม่พูด อย่านอนกลางวันมาก ถ้าเดินจงกรมได้ให้เดิน เดินในห้องนั่นแหละ กุฏิ สี่เสาห้องเดียวก็เดินได้ สมัยผมเป็นพระหนุ่มๆผมเดินอยู่ในกุฏิห้องเดียว เดินตะแตะตะแตะเดินไปเดินมา ถ้าเดินตรงๆมันได้เนื้อที่น้อย ก็เดินเฉียง จากมุมห้องนี้ไปสู่มุมห้องเดินเฉียงมันยาวหน่อย และ ผมเอง ก็ได้ประสบ เห็นลมหายใจตอนตอนที่ผมเดินอยู่ในกุฏิห้องเดียว ที่ภาษาบาลีว่า เอวังสันตุวาเตปรติยามปภาวนาโหติอาสาสะปะสาสาปภาวนาโหติ เมื่อเป็นอย่างนี้ ความได้ลมที่ละเอียดขึ้น แม้ลมหายใจเข้าหายใจออกเธอก็จะปรากฏให้เธอเห็น แต่ก่อนไม่เชื่อหรอก อ่านพระไตรปิฎกก็อ่านเพลินๆไปอย่างนั้นแหละ เป็นไปได้ยังไงจะไปเห็นลมลมมันไม่มีตัวเถียงอยู่ในใจ ผมเป็นคนเถียงนะ ไม่เชื่อง่ายๆเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยเราบอกให้เราไม่ค่อยเชื่อง่ายผมก็เลยหัวแข็งดื้อตลอดไปเลย เถียงตั้งแต่ในพระไตรปิฎก ฝนตกอย่างนี้แหละ ปีนั้นถ้าจำไม่ผิด สองพันห้าร้อยสิบหก เห็นแต่เพื่อนไข้ ไม่รู้มันไข้อะไรนะไข้เป็นประจำเดือน เขาไม่อยากนอนไฟฟ้ามันไม่มีสมัยนั้นจุดไฟตะเกียง ไม่ตะเกียงก๊อกมันยังจะใต้เทียน จุดเทียนขึ้นมันจากมืดมันอยู่ในป่า ก็อยู่ใน กุฏิสี่เสาห้องเดียวแหละ ก็เดินไปเดินมาต่อแตะต่อแตะเดินช้าๆเดินจงกรมไม่ได้วิ่งไม่ได้ไปแรงไม่ได้ไปไว เดินไปเดินมาก็มีสติเกาะติดอยู่ที่ลมหายใจ มันง่าย ลมหายใจนี่เป็น สมบัติ ประจำตัวประจำชีวิตของคนทุกคน ถ้าเอาอะไรมาไว้ที่ลมหายใจนี่ มันจะโดดเด่นมันจะประทับมั่นอยู่ในจิตในใจ ถ้าใครมีสติอยู่ทุกลมหายใจจะมันติดกัน เป็นธรรมชาติถ้าจะเรียกคำหนึ่งว่า อานาปานสัญญา เราได้ยินแต่คำว่าอานาปานสติ เมื่อติดกันเนี่ย จนนอนหลับฝันเดินไปไหนมาไหนในฝัน ก็มีสติอยู่ในลมหายใจในฝัน นั่นคืออานาปานสัญญา มันจะกลายเป็น perception อยู่ตลอดกาล พวกเราไม่ค่อยได้ยินเลยนะคำนี้นะ พระคิริมานนท์ เป็นไข้ประจำเดือนหรือเปล่าผมไม่รู้ เพราะว่าเป็นไข้นะ ส่วนนี้เป็นสูตรสำคัญมากส่วนหนึ่ง ในอังคุตตรานิกายนี่แหละ แต่ถ้าเราจะไปเปิดหา คิริมานันทสูตรจริงๆก็ไม่พบ ถ้าเปิดไปอ่านเพราะว่าอาพาธสูตรนั่นแหละคือสูตรนี้ สูตรว่าด้วยการอาพาธ ตอนหลังมันมันสำคัญสูตรนี้มันสำคัญ ครูบาอาจารย์แต่โบราณ ถ้าเลยเอาชื่อของท่านท่านผู้นี้มาเป็นเป็นชื่อของสูตรเรียกว่า คิริมานนทสูตร สูตรนี้สำคัญ ในภาคเหนือของเรา ภาคทางเหนือทางทางล้านนา เขียนบางใส่ใบลานอย่างดีแล้วลงมานั้น ไม่รู้ว่าพระภาคเหนือ จะเคยอ่านไหมในใบลานใบลานภาคพระทางนะเขาเรียกว่าตัวเมือง ตัวเมือง ภาษาอีสานนี่ก็ภาษาลาวเรียกว่าตัวธรรมคล้ายกัน ถ้าใครอ่านตัวอักษรธรรม ของของอีสานของลาวได้ ไปอ่านตัวเมืองก็ได้เหมือนกัน เพราะสมัยก่อนเราเจริญมาด้วยกัน วัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำโขงเหมือนกัน แม่น้ำโขงตอนบน กลายเป็นล้านนา แม่น้ำโขงตอนตอนตอนล่างฝั่งซ้ายฝั่งขวา เขาเรียกว่า ล้านช้าง แม่น้ำเจ้าพระยา วิ่งวันนยมหน้าพระลงเขาเรียกว่าล้านเพียง สามล้านฟังให้ดีนะ ล้านช้างล้านนาล้านช้างล้านเพียง เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นรัฐ รัฐนครรัฐแบบ city state เอาภาษาต่างๆมามารวมกันให้อยากจะให้มองเห็นภูมิศาสตร์บ้าง City State ล้านนา แม่น้ำโขง ตอนบน เชียงรายลงมาเชียงรายนี่เหนือสุดแล้วนะไปเจอพม่าแล้ว ลงมาเรื่อยๆทางนั้นเรียกว่า ล้าน ล้านนา แต่ถ้าฝั่งซ้าย เรื่อยมาจนถึงแม่น้ำโขงตอนกลาง จะลงไปสู่ตอนล่าง เขาเรียกว่าล้านช้างตอนนี้คำนี้เป็นคำประกาศ ประกาศความยิ่งใหญ่ในล้านช้างนะ ศรีสัตนาคณหด ภาษาบาลี ลุ่มแม่น้ำโขงฝั่งนี้ ทั้งตอนล่าง ทั้งตอนกลาง สองฝั่ง จะรุ่งเรืองด้วยสติปัญญามากสมัยก่อน ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆดังๆพระมหาเทพหลวงพระเทพลังกาแถวนี้ โดดเด่นมากจะเก่งทั้งภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ตั้งชื่อ อาณาจักรตัวนี้ว่าศรีสัตนาคณหน มาจากบาลีว่าสิริสัตนาคณหน สิริ มาออกเสียงเสียงโลกันเป็นสีแปลว่างาม สวยงามสตะเจ็ด นาคะช้าง หน้า หน้ากับช้างนี่ชื่อเหมือนกันนะบาลี บางทีเรียกช้างตัวใหญ่ก็ก็ก็หน้าในในช้างพระเวสสันดรใช่ไหม ปัจจยนาค คนเราออกเสียงปัจจยนาเคน ที่บาลีก็บอกปัจจยนาไปอ่านดูพระไตรปิฎกก็บอกปัจจยนา พระเวสสันดรมอบปัจจยนาคเนี่ยให้ชาวเมืองกลิงครัฐจะได้เกิดโกลาหลเดินขบวนไล่หนีจะได้หนีไปอยู่เขาลงวงกต ทำไมจะเรียกปัจจยนาค ทำไมจะเรียกช้างว่านาค นาคะ สัตว์ที่มีงวง ใช่ไหม มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนตัวงูเป็นงวง แต่บางทีก็ใช้คำว่าหัตถี หัตถีสัตว์มีมือหัตถาในแปลว่ามือ ภาษาบาลีเป็นแปลแยกแยกไปได้หลายศัพท์หลายแสง ถ้าแม่น้ำโขงตอนบน อาณาจักรล้านนา ถ้าลงมาตอนกลางสองฝากฝั่ง ขึ้นไปเหนือตอนตอนฝั่งฝั่งซ้ายก็เรียกว่า ล้านช้างคือช้างเยอะ ความจริงช้างเป็นคำกรรมประกาศศักดิ์ศรี สมัยนี้ ถ้าประเทศไหนมีกองทัพยิ่งใหญ่เกรียงไกร เป็นมหาอำนาจอย่างอเมริกาอย่างประเทศอื่น เรียกจักรวรรดิใหญ่ๆ เขาจะมีอาวุธหนักๆรถถัง แต่กับจรวดเอ็กโซเซ่ไปนู่น ที่นี่ขีปนาวุธ เอาอาวุธเป็นเครื่องประกาศความยิ่งใหญ่ของตัวเอง อาณาจักรโบราณเอาช้างเป็นเครื่องมือยิ่งยิ่งใหญ่ในการรบ ถ้าใครมีช้างมากก็ชนะ คือรถถัง ในรายเราถามแบบบุคบุตรทะลวงแนวข้าศึกของคนโบราณ เมื่อนั้นประกาศว่ามีช้างเยอะตั้งชื่อว่าอาณาจักรศรีสัตนาคณหุตสตะเจ็ด คณหุตคณหุตหนึ่งก็ แสนหนึ่ง เจ็ด สิบแสน ช้างเจ็ดสิบแสน เจ็ดล้าน นั่นนะก็เลยเรียกง่ายว่าล้านช้าง อักษรเหล่านี้จึงพระวิวัฒนาการมากับภาษาบาลี ภาษาลาวมีอักษรกว่าภาษาไทยนะ ไปดูที่ใครๆไปอ่าน ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนึกว่านึกว่าเก่งเลยไม่ได้หนีภาษาตัวตัวธรรมตัวเราเลย วิวัฒนาการมาจากของเรานี่แหละ ของเรานี่แหละของตัวเมืองของตัว อักษรธรรม คนลาวคนอีสานนี่แหละเรื่องคิริมานนทสูตร พูดในเรื่องคิริมานนทสูตรมาไกลยาวมาถึงตรงนี้แล้วนะกินเวลา ผมอยากจะพูดถึงสภาพแวดล้อมของของเรื่องนี้ ท่านเขียนในในในภาคเหนือ เขียนใส่ใบลานเป็นเป็นอักษรตัวเมือง คนเมืองไม่ลุกมาสักคนในนี้รับเลยใช่ไหม บอกหูบอกหูบอกหันเลยรับเลยบอกคนเตอะ จากเชียงรายก็บ่เห็นมี จากลำปางไปแต่เจ้าบ่หัน เป็นเป็นประจำเดือนหมดกันแล้วนะ พระ ธรรมธีรราชมหามุนี ก็เขียน ปารภเรื่องนี้ เรื่องพระคิริมานนท์เป็นไข้อาพาธสูตรนี้ ไข้เพ้อไม่มีสติเลยไข้หน้าฝน ผมคิดว่าน่าจะเป็นมามาลาเรียขึ้นสมองเพ้อนะ พอเป็นมาลาเรียขึ้นสมองกัดฟันเหมือนผีเข้าตาขวาง นึกว่าผีเข้าเอง พระนอนก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ไปรีบ กราบทูลถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพันเตพระควา ข้าแต่พระผู้เป็นพระเจ้าผู้เจริญ ขอพระองค์จงทรงพระ ประโลกาศ ท่านคิริมานนท์อาพาธหนัก ให้ไปไปเยี่ยมเยียนไปดู เล่าอาการให้ฟังพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไม่ต้องหรอกอานนท์ เธอจง จำไว้เราจะรู้พูดให้ฟังจงนำสัญญาสิบนี้ ไปแสดงให้ คิริมานันทภิกขุฟัง ถ้าเธอฟังด้วยสติเข้าใจเธอทำตามนั้น แม้อาพาธนั้นก็จะหายก็จะหาย ในสัญญาสิบนั้นมีอะไร ถ้าหายากนะทำให้เข้าใจ ก็ไปอ่าน พระไตรปิฎก กลุ่มของอังคุตตรนิกาย จำว่าทศกะนิบาต ถ้า มันจะลงท้ายว่านิบาตนิบาตมันเหมือนกันหลายนิบาต หมวดว่าด้วยสิบ อย่างที่เราสวดมาเมื่อกี้นี่ ปัญจหิธรรมหิสมนาหโตนะพวกนี้จะเรียกจะจะอยู่ใน อังคุตตรนิกาย แต่อยู่ในปัญจกะนิบาตปัญจกะคือคือกลุ่มที่ว่าด้วยห้าห้าห้า ในจำนวนในจำนวนสัญญา สัญญาสิบนี่ จะไล่ไปไล่ไปตั้งแต่อนิจจสัญญา ทุกขสัญญาอนัตตสัญญาสัพพโลกะอนัตพิรันตาสัญญาไปเรื่อยๆไปถึงสุดท้ายอะ อานาปานสัญญา ถ้ายังไงอานาปานสัญญาแต่ที่เราสวดในอานาปานสตินี่ตั้งแต่ลมยาวไป ไปจนจบ ข้อสุดท้ายว่ายังไง ปฏินิสขานุปัสสีอสัพพตามิติทิริ ตามเห็นความสลัดคืนเป็นประจำหายใจเข้าหายใจออก เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยรวมรวมปุ๊บแต่คำเดียวว่าอานาปานสัญญา ละเอียดก็ละเอียดอยู่ตรงนี้ พระนนท์ก็จำได้ก็ไปไปแสดงให้พระคิริวนนท์ฟังเราไปไข้ ไข้ทับโดยดูอย่างไรพอตกตก เกิด ปวดหัวตาขวางกัดฟันเดียว ให้มันเจริญอานาปานสติ จนกลายเป็นอานาปานสัญญาแม้แต่นอนหลับอยู่ในในไข้ ก็ติดไข้ๆอยู่ก็ติดว่ามันหายใจเข้าหายใจออก ถ้าพวกท่านหลายทำจะติด กลับไปว่าไปช่องไปเลย ผมไม่เป็นห่วงสักคน ถ้าติดลมหายใจนะ ครั้งแรกการพัฒนาอานาปานสตินี้ เราต้องการให้หนึ่ง รู้ลม สอง ติดลม สามวางลม รู้ว่าลมเข้าลมออกอยู่เป็นประจำ จนมันติด เมื่อติดเรามันมันต้องรู้มันมันรู้มาเองมันติดแล้ว เหมือน คนแก่เหมือนคนเสพยาเสพติด คนแก่เสพมากติดมากตื่นมาพอตกฟ้าร้องคว้าสมัครเลยคว้าขาคว้าขาไม่เหี่ยว ที่เมื่อเราดูรู้ไปแล้วเราขี้ข้างน้ำก็เคี่ยวห้องก็เคี่ยว นั่นเราติดหมากกัน คือติดจานเนี่ยติดเหล้าเนี่ยตื่นมาต้องกิน ให้เราติดลม วิ่งไปก็ดูลมอยู่นอนหลับฝันก็ดูลมอยู่ มันติดกันนี่เป็นอานาปานสัญญา ใครจะตาย ก็วางลมยาก ทีตัววางลมเป็นตัวยากนะ เพราะการที่พวกคุณเจ็บ มีสติอยู่ในลมหายใจทุกขณะจะมันติดกันโดยธรรมชาติ ยังง่ายกว่า ง่ายกว่าที่มันติดแล้วคุณจะวาง ถ้าคุณวางลงได้ปั๊บคุณเข้าสู่ฌานไหนก็ได้ครับ เห็นไหมล่ะ เป็นศิลปะในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะลมหายใจนี่เป็นสมบัติของพวกเรา ไม่ว่าจะตายอยู่ก็หายใจ ทุกข์ร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้าอยู่ก็หายใจ หัวเราะเรอร่าอยู่ร่าเริงอยู่ด้วยความสุขความสมังสมปรารถนาก็หายใจ กินเผ็ดก็หายใจกินหวานก็หายใจ โกรธอยู่ก็หายใจ ลมหายใจนี่เป็นเป็นตัวแปร สัมพันธภาพระหว่างกายกับจิต เมื่อหมดลมกายกับจิตมันก็แยกกันเอิ้นว่าตายเรียกว่าตาย แต่ทำยังไงจะให้เขาเขาแยกจากกันอย่าง soft landing ผมขอใช้ภาษาฝรั่งนะ ภาษาผมเรียกว่าตายแซ่บๆไม่มีใครพูด ตายแซ่บๆตายไม่ต้องกังวลกระวาย ไม่จะ crash landing ไม่จะตายอย่างแตกหัก ลงอย่างแตกหัก เวลาจะตายนิ่งๆก็ตายที่ลมนี่แหละ ให้วางลงได้ยัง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 ไม่มีความรู้สึกในลม จะได้ไหมขั้นตอนของมันหนึ่ง รู้ลม เขียนไว้เลย นี่คือเทคนิคของอานาปานสติ สอง ติดลมติดลม สามวางลม ถ้าอย่างนี้ได้เลยเก่งๆเลยเก่งเลย เวลาอะไรคนกลัวผี คนก็ยังหายใจอยู่ ถ้าคนกลัวจนจะจะช็อกคุณก็ยังหายใจอยู่ ถ้าคนกลับขึ้นมาดูลมหายใจกลับด้วยความละเอียดความกลัวความอะไรก็จะหายไป คุณทำให้หายใจก็ได้ เพราะว่าเวลาโกรธลมหายใจเป็นอย่างไรคุณก็เขาควบคุมได้ เวลาโกรธลมหายใจมันเป็นยังไงก็ดูมันก็หายใจก็ควบคุมได้ แต่เวลาจะตายทำไง เวลาจะตายอเพ ทิกาโย นิโรธสัญญา เวทนาสีติระหิงสุสภาสรสังขาบูปตมาวิญญาณังอทังกมามา คำนี้เป็นคาถา คาถาศิลปะในการตาย ง่ายนะ แต่จะจำยาก เต็มไปด้วยศัพท์ขันธ์ห้านี่แหละ ผมปวดหัวมากผมไม่เคยปวดหัว เมื่อผมไปถึงโรงพยาบาลตอนที่เส้นเลือดแตกในสมองผมตายผมตายข้างซ้ายอยู่ข้างเดียวนี้ ปวดหัวลุกขึ้นนั่งสมาธิ น้ำลาย น้ำมูก น้ำหูน้ำตามันไหล สัมเพเวทนาตัวเองนั่งก็นั่งมาได้มันโยกมันจะล้ม ประคองร่างกายไม่ได้มันจะล้มแต่ก็ พยายามประคองด้วยสติ ตอนนี้มันไม่ไม่คิดอะไร คิดใจเลยว่าจะตายจะอะไร จะตายเป็นๆหน่อยแซ่บๆหน่อย นึกหาคำสอนพระพุทธเจ้า จะตายก็ไปคิดถึงพระพุทธเจ้าแต่ท่านสอนอย่างไร หัวเขามองมันยังยังมีความทรงจำอยู่ส่วนหนึ่งมันจำได้ว่า อาเพธิกาโยนิโรธสัญญาเวทนาสีติระหิงสุสภา สัพพสังฆบูปตมาวิญญาณังทั้งกมามา ร่างกายของเธอยังไม่แตกสลาย สัญญาทั้งหลายก็ดับแล้วหนึ่งสัญญาขึ้นมาก่อนแล้วนะ นิโรธสัญญา สัญญาทั้งหลายของเธอก็ดับไป วิญญาณังอถังขมามาอ๋อสภะ สัญญาของเธอก็ดับไป เวทนาสีติระหิงสุสภาวิเวทนาของเธอก็จะเย็น ถ้าสังขารดับถ้าสัญญาดับ เวทนาที่มันร้อนร้อนมันทุกข์มันจะเย็นลงเย็นลง ที่ว่า เวทนาสีติระหิงสุสภาเวทนาทั้งหลายของเธอก็จะเย็นลงสภะสังขาบูปะสมา สังขารทั้งหลายจะเข้าไปสงบกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารจะเข้าไปสงบด้วยกันถ้าตัวสัญญามันดับได้ หลังจากนั้น วิญญาณังอัตถังขมาขมา วิญญาณของเธอก็จะอัสดง อันนี้จะแปลทับศัพท์ อัสดงอัสดงแปลว่าไม่ตั้งอยู่ไม่ตั้งอยู่ในโลกนี้ไม่ตั้งอยู่ในโลกหน้าไม่ตั้งอยู่ในโลกนั้นมันจะหลุดปัดออกไปตรงตรงกลาง วิญญาณเป็นวิญญาณคนทั่วไปมันมันตั้งมันไม่ตั้งโลกนี้ไปตั้งโลกหน้าคือมันจะไปเกิดนี้ ถ้าวิญญาณพระอริยเจ้าอัสดง ผมจำคำนี้ได้ชัดของเราเลย ลองนอน นอนกำหนดคือ มันไข้หนักแล้วหมอก็ช่วยอะไรไม่ได้ อยู่กรุงเทพนะ เอาถ้ามันจะตายก็มันตายตรงนี้ ปรากฏป้า ดับยาก คือสัญญา มันติดลม เพราะมันฝึกมานาน จะดับไม่ดับได้มันเหลือแต่ลมหายใจ สติมันยังยังติดลมอยู่ ยากกว่าเลิกสูบยายากกว่าเลิกสูบ เลิกทำความชั่วยากกว่าทุกอย่างคือ ปล่อยลม เห็นไหม รู้ลม ติดลมปล่อยลม เขียนไปเลยสามตัวสามตัว เวลาคุณจะไปเข้าฌานลึกๆคุณเข้าไม่ได้ คุณจะติดลมลมจะขวางอยู่ แต่นี้จะเป็นศิลปะที่ละเอียดมาก สัญญาทั้งหมดในในที่นี้บอก สัพพะ นิโรธสัญญา สัญญาทั้งหลายก็ดับไป ทั้งหลายนั้นมีอยู่สองอัน คือนามสัญญาและรูปสัญญา สัญญาที่เป็นนามและสัญญาที่เป็นรูปไม่มีทั้งรูปทั้งนามเลย ตัวลมหายใจมันอยู่ระหว่างกลางตัวสัมพันธ์ระหว่างรูปและนาม กายก็อาศัยลม เวทนาก็เป็นลม จิตก็อยู่กับลม ดูสิ ที่ว่าจะอานาปานสติ จะจะทำให้สติปัฏฐานทั้งสี่ในบริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่มีอะไร กายเวทนาจิตธรรมแสดงว่าทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งสภาวะธรรมหมด มีลมหายใจนี้เป็นตัวแปร กายัญญตราหาภิกเวตัมมทามิอัสสะสัพพะสร้าง ภิกษุตดาเรากล่าวว่ากายอันหนึ่งในกายทั้งหลายคือลมมันจะเข้าหายใจออกนี่แหละเพราะว่าถึงเวทนาปั๊บ เวทนาสุเวทนา